คันว่าข้อยมีเงินบ่นี่
กินข้าวแล้วบ่
คันคอยว่า
อีนายกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
บาก็
เพิ่นถามมากินแล้วบ่ข้าวบ่
กินแล้ว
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 กินข้าวก็มะโค
กินข้าวกับมะเขือโอ้
เขาเลยเอ็ดสู้กินซั่น
พูนเพิ่น
มีในกล้วย
นี่คือคือ
ทางพุ่นมาเบิ่งเอาบ่
ได้เงินอยู่เลย ถูกยา ถ้ามันคือคือกินยากินไม่ได้ ลูกเป็นของยายา
สี่สิบบาท
อันนี้ดิ อันนี้สีขาวแล้วก็บอก
เหลือเป็นได้เลย
นี่คือซาบาทนี่ห้าพัน
ห้าพันห้าพัน อันนี้ห้าพัน
พอกันโพกัน
สามสี่ห้า
อันห้าพัน
ห้าพันอันนี้เป็นสี่พัน
เป็นเท่าไหร่
สิบพัน
จะบาท
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทอันนี้ห้าสิบบ่เงีย
เป็นพันหนึ่งห้าร้อยเป็นพันหนึ่ง
ไปเท่าไหร่ไป
พันหนึ่ง สามเป็นสี่พัน
อุ้ยเอาเงินเอาสิเอาโอ้ย
มันค่ามัน
มีได้เงินหน่อย
ไหน รู้แล้วเอาเงินเฮ้อบาทนี่นี่ นี่เบื้องนี่
ซื้อเพื่อเพิ่นนำเนี้ยนี่
เงินไว้ถ้าใส่ ถ้าซื้อยานี่บอก ไว้ถ้าซื้อยาเอาเอานี่จับเอา
ข้าว
โอ้
เป็นผม โอ้โหคน แล้วลูกความก็เป็นเจ้าเป็นนาย
สาธุ
สาธุยาย
คือแม่เฒ่านี่ หาไข้ไม่เจ็บหาข้อกลางวางแกง แล้วออกมางามมาผูกจะได้ใจกิน เขาจะโหยโยยเงินขอบใจอยู่เลย
สา
โอ้ยไม่มีมี